หอมมาก หอมไปสามบ้านแปดบ้านเลย ไก่อบโอ่งของเรา ค่ะเมนูแรกของเราคือน่องไก่อบโอ่งเนาะ เดี๋ยวมาหมักไก่กันก่อนนะคะ ในนี้ไก่ประมาณหนึ่งกิโลครึ่งนะคะ เครื่องปรุงของแขก็จะมีผงปรุงรสค่ะ ครึ่งช้อน ผงนัวตามชอบใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่แขชอบแขก็จะใส่เนาะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย น้ำตาลออร์แกนิกค่ะ น้ำตาลทรายแดงเนาะ อันนี้ใส่แค่หนึ่งช้อนครึ่งนะคะ หนึ่งช้อนครึ่ง ไม่ได้หมักหวานมากเนาะ น้ำปลาอย่างดี สองช้อนค่ะ ซอสหอยนางรมสองช้อนค่ะ อันนี้ใส่ไปแล้วหนึ่งเนาะ หนึ่งช้อนเป็นสองช้อนนะคะ เครื่องสมุนไพรก็จะเป็นสามเกลือนะคะ พริกไทย กระเทียม ตะไคร้ สี่เกลือสิเนาะ รากผักชี แล้วก็หอมแดงห้าเกลือ พริกไทยเม็ดพริกแขไม่มีเราก็จะใส่พริกไทยป่นลงไปนะคะ พริกไทยป่นก็ได้เนาะ หอมเหมือนกัน ขออนุญาตไปคลุกทุกอย่างรวมกันก่อนนะคะ เรียบร้อยค่ะ ออกมาหน้าตาประมาณนี้นะคะ อันนี้คือคลุกคลุกกับเครื่องหมักแล้วเนาะ นี่ค่ะ เครื่องปรุงหรือว่าเครื่องเทศที่ใช้หมักอันนี้สามารถที่จะนำไปหมักกับวัตถุดิบอื่นได้นะคะ เช่นหมู หางหมูหน้ากากหมูก็ได้เนาะ ไก่ได้หมู เนื้อก็ได้ค่ะ อันนี้หมักได้เนาะ ใช้เวลาในการหมักทิ้งไว้สองชั่วโมงขึ้นไปนะคะ ถ้าให้เข้าเนื้อจริงๆก็ข้ามคืนเนาะ หมักทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะ แต่คือถ้าเกิดว่าแล้วแต่คนที่มีเวลาหรือไม่มีเวลานะคะพี่ๆ อันนี้น้องเก่งไม่มีเวลาเยอะเนาะ ก็จะหมักแค่สามสิบนาทีนะคะ แต่จริงๆแล้วถ้าอยากให้เข้าเนื้อมากๆก็ หนึ่งคืนนะคะ แช่ตู้เย็นไว้หนึ่งคืนเนาะ หรือสองชั่วโมงขึ้นไปนะคะ เอาไปอบอีกทีนึงเนาะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูขั้นตอนการการทำต่อไปค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเอาตะขอที่เราทำเมื่อสักครู่มาเกี่ยว เดี๋ยวน่องไก่นะคะ จะออกมาหน้าตาประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวนะให้ดูนี่นี่ค่ะนี่ตามหน้าตาประมาณนี้ มันเกี่ยวไม่ยากนะคะ น้องเก่งก็เลยไม่ได้ถ่ายตอนที่ ตอนที่เอาตะขอเกี่ยวให้ดูเนาะ เพราะว่าเนื้อไก่ มันไม่ใช่ไก่บ้านนะคะ มันเป็นไก่เนื้อเนาะ มันมันมันเนื้อนิ่ม เกี่ยวไม่ยาก เดี๋ยวเราจะเอาไปอบที่ในโอ่งกันนะคะ ไปรอดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ วิธีเกี่ยวเนาะเสียบเข้าไปเนาะ ขออนุญาตใช้มือค่ะเพราะเรากินเองเนาะ
ไป
โอ่งให้สนิทค่ะ นี่ค่ะกระมังครอบเลยเนาะ <laughs> ง่ายดีนะคะคือใช้วัสดุที่เรามีในบ้านนะคะน้องเก่งมีกระมังใหญ่เนาะ ก็ใช้กระมังครอบไปเลย อุ้ยหอมแล้ว ลุ้นกันค่ะ ออกมาเป็นยังไง เริ่มเหลืองแล้ว
อืม ต้องเติมไฟแล้ว
ฐานเบาลงนิดนึงเนาะเดี๋ยวเราจะต้องเติมถ่านนิดนึงค่ะ แล้วก็จะอบต่อนะคะ ว้าว เหลืองน่ากินมาก หลังจากที่เราอบผ่านไปประมาณสี่สิบห้านาทีนะคะ ออกมาหน้าตา สวยงามมาก หอมมาก หอมไปสามบ้านแปดบ้านเลยไก่อบโอ่งของเรา ส้มตำต้องมาค่ะ พูดแล้ว